รูปทรงเลขาคณิต รูปทรงเลขาคณิต คิดสิคิดว่ามีอะไร สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนั่นไง สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนั่นไง วงกลมนั่นไซอย่าได้ลืมเลือน วงกลมนั่นไซอย่าได้ลืมเลือน สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูหวานแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูหวานก็นำกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาให้เด็กได้ทำกันอีกเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆค่ะ เมื่อกี้ค่ะ คุณครูหวานร้องเพลงเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆคะ รูปทรงใช่ไหมคะ มีรูปทรงอะไรบ้างคะเด็กๆ รูปทรงวงกลมใช่ไหมคะ รูปทรงสามเหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับรูปทรงเลขาคณิตค่ะ เด็กๆรู้จักรูปทรงเลขาคณิตไหมคะเด็กๆคะ ไม่รู้จักใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ว่ารูปทรงเลขาคณิตนะคะ มีอะไรบ้างค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ารูปทรงที่1นะคะ เป็นรูปทรงอะไรนะคะ นี่เลยค่ะเด็กๆค่ะ นี่ค่ะ รูปทรงอะไรคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆ มีทั้งหมดนะคะ อยู่4มุมแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ4มุม แล้วก็มีด้านอยู่4ด้านค่ะ ด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3 แล้วก็ด้านที่4แบบนี้เลยนะคะ เราเรียกว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เรามาดูรูปทรงอันต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ อันนี้เราเรียกว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีอยู่4ด้านเหมือนกันค่ะเด็กๆ แล้วก็มีอยู่มุม4มุมเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะเด็กๆ มันเหมือนอะไรคะ มันเหมือนลูกบอลใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ เราเรียกว่ารูปทรงกลมค่ะเด็กๆเป็นเส้นโค้งนะคะ มาเรียงต่อกันเป็นวงกลมแบบนี้เลย เราเรียกว่ารูปทรงกลมนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ค่ะ เราเรียกว่ารูปทรงพีระมิดนะคะ นี่ดูเลยค่ะ ด้านฐานนะคะ จะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตรงฐานค่ะ ต่อไปค่ะ บนปลายเขาค่ะ จะเป็นแหลมๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงข้างๆค่ะ จะเป็นสันนะคะ แบบนี้เลย เราเรียกอันนี้นะคะว่ารูปทรงพีระมิดนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เลย อันนี้นะคะเราเรียกว่ารูปทรงห้าเหลี่ยมนะคะ มีด้านอยู่ 5 ด้านค่ะเด็กๆ นี่เลยนะคะ มีอยู่ 5 ด้าน แล้วก็มีมุมอยู่ 5 มุมเลยค่ะเด็กๆ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราเรียกว่ารูปทรงห้าเหลี่ยมนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะ เหมือนอะไรคะเด็กๆคะ เหมือนหลังคาบ้านใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่ารูปทรงสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆ มีมุมอยู่ 3 มุมค่ะ แล้วก็มีด้านอยู่ 3 ด้านแบบนี้เลยนะคะ เราเรียกว่า รูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เลย อันนี้คล้ายเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยเราเรียกว่ารูปทรงหกเหลี่ยมค่ะ มีด้านอยู่ 6 ด้านค่ะเด็กๆ แล้วก็มีมุมอยู่ 6 มุมแบบนี้เลยนะคะ เราเรียกว่ารูปทรงหกเหลี่ยมนะคะ เด็กๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะ เหมือนอะไรคะเด็กๆคะ เหมือนกรวยไอศกรีมใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยเราเรียกว่ารูปทรงกรวยค่ะเด็กๆค่ะ นี่เลย ตรงด้านล่างนะคะ จะเป็นรูปอะไรคะ วงกลม แล้วก็จะมีตรงปลายนะคะ แหลมแบบนี้นะคะ เราเรียกว่ารูปทรงกรวยนะคะ อันนี้นะ ต่อไปอันสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ นี่เลยค่ะ เหมือนอะไรคะอันนี้ เหมือนแก้วน้ำนะคะ แบบนี้เลย อันนี้เราเรียกว่ารูปทรงกระบอกค่ะเด็กๆ ตรงฐานนะคะ จะเป็นรูปอะไรคะ วงกลม แล้วก็ตรงด้านบนก็เป็นรูปวงกลมแบบนี้เลย อันนี้เราเรียกว่ารูปทรงกระบอกนะคะเด็กๆ ทั้งหมดนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะบนโต๊ะคุณครูหวานนะคะ เป็นรูปทรงเลขาคณิตทั้งหมดเลยนะคะ เด็กๆแบบนี้เลยดูสิคะ มาดูอันที่1ค่ะ เด็กๆดูซิ เป็นรูปอะไรคะ รูปทรงอะไรคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปค่ะ รูปทรงอะไรคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะ รูปทรงกลมนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะ รูปทรงพีระมิดนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะเด็กๆค่ะ รูปทรงห้าเหลี่ยมนะคะ อันนี้นะคะ รูปทรงสามเหลี่ยมนะคะเด็กๆ ต่อไปอันนี้นะคะ รูปทรงหกเหลี่ยมนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะเด็กๆ รูปทรงกรวยนะคะ ต่อไปสุดท้ายค่ะ อะไรคะ รูปทรงกระบอกนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักรูปทรงเลขาคณิตแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ คุณครูหวานจะนำกิจกรรมอะไรนะคะ เด็กๆคอยติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ